สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็นะมาออกบูธนะคะอยู่ที่ Challenger เมืองทองธานีนะคะ วันนี้หญิงนำเครื่องรางของขลังนะคะเกี่ยวกับของที่ระลึกจากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นำมาออกบูธที่อาคาร Challenger นะเมืองทองธานีนะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้สินค้าอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของโทนสิทธิ์นะติดต่อทางร้านสิริพรเครื่องประดับงาช้างได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0904232190 หรือจะเป็นเบอร์ 0836844788 นะคะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ทางร้านของหญิงเองนะคะ เป็นผู้ประกอบการโอท็อปนะสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะเป็นของเครื่องรางของขลังจากหมู่บ้านช้างนั่นเอง ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดที่อยากได้สินค้าอะไรก็เข้าไปดูในเพจตาม Facebook ได้นะคะ ทางร้านก็ใช้ชื่อว่าสิริพรเครื่องประดับงาช้างนะเดี๋ยวหญิงพามาดูกันว่าสินค้าที่ร้านนะมีอะไรบ้างนะ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายรายการนะคะ ก็จะมีทั้งงาแมมมอสก็มีคุณพี่คะมีงาแมมมอสก็มีนะ งาแมมมอสก็มีนะคะ ดีดู โอ้ นะ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกกล้องแป๊บหนึ่ง นะ เนี่ยจะให้ดูนะสินค้าที่ร้าน ก็จะมีเครื่องรางของขลังนะที่เกี่ยวกับฟันช้าง เส้นนี้นะคะเป็นสร้อยฟันกรามช้างนั่นเองนะคะ ก็จะมีลายที่สวยมากๆเลยนะคะ คุณพี่เนี่ยเอกลักษณ์ของฟันกรามช้างนะคะ ก็จะมีลายคล้ายๆเหมือนหินอ่อนเลยนะคะ ลูกค้าคะ มีตะขอกวักเงินกวักทอง กวักทรัพย์ด้วยนะคะ มีตะขอกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์ และก็มีนะเป็นจันตคราชนั่นเอง จันตคราชก็คือของดีสี่อย่างนะที่คนไทยต้องมีเอาไว้ติดบ้าน หรือเอาไว้บูชานะเป็นเครื่องรางของขลังดีเลยนะคือ1ขนเต่า2เขากระต่าย3จันทคราช4อากาศช้างหรืองากระเด็นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูกันว่าสินค้าที่ร้านมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะสินค้าที่ร้านนะคะ ที่ร้านของเองก็มีสินค้าค่อนข้างที่จะ สร้อยคอฟันกรามช้าง ข้อมือฟันกรามช้างนะแล้วก็มีกำไลขนหางช้างนะคะสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีเป็นงาแมมมอสก็มีนะคะพี่ๆนี่เป็นงาโบราณ ข้างในลึกๆเนี่ยจะเป็นฟันกรามช้าง นะคะ เป็นฟันกรามช้างแล้วก็มีอากาศช้างนะคุณพี่เห็นไหมมีพ่อพระพิฆเนศด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ งานสวยมีหัวขัดงาช้าง นะโอ้โห สวยสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าขา นี่เป็นกำไล กำไลอันนี้นะคะ เป็นกำไล ฟันกรามช้างนะ โอ้สวยสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็เขามีพุทธคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ ฟันกรามช้างมีไว้แล้วจะหากินค้าขายร่ำรวยนะคะ เพราะว่าฟันกรามช้างเนี่ยกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเคี้ยวอย่างเดียวนะคะเขาก็เลยว่าเป็นของดีนะคะ ฟันกำไล นะจ๊ะแล้วก็สินค้าตรงนี้ก็เป็นกำไลขนหางช้าง สวยมากๆเลยนะคะไซส์ที่ลูกค้าดูอยู่กันในขณะนี้นะคะเป็นไซส์ขนาด 10 มิลนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะมี7 มิลก็มีนะคะ งานสวยมากๆเลยนะ นี่ดูนะคะ พระสวยมากๆเลยนะคะดูเป็นงาแมมมอส สวยมากเลยค่ะ นี่ เป็นกำไลนะคะ เป็นกำไลขนหางช้าง ขนหางช้างนะคะเขาใส่เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งรังควานนะคะ ลูกค้าขา ใส่แล้วมันจะดีมากๆเลยนะ ใส่เพื่อกันของไม่ดีมาหาเรากันออกไปนะ กันสิ่งไม่ดีสิ่งรังควานนะสวยมากๆไซส์ที่หนูถืออยู่เนี่ยนะไซส์เขาเรียกว่าขนาด8มิลนะเป็นกำไลขนหางช้างเผือกนะไซส์ขนาด8มิลนะโอ้โห อันนี้นะคะก็ เป็นตะกรุดนะรวมมวลสารช้างเป็นตะกรุดรวมมวลสารช้างข้างในนี้นะจะมีขนหางช้างเผือกมีขนหางช้างดำมีงาช้างมีรกช้างและก็มีฟันกรามช้างนะทั้งหมดทั้งมวลมวลสาร5ชนิดนี้อยู่ด้วยกันนะคะถือว่าดีมากๆเลยเป็นของทนสิทธิ์จากช้างนะพกเอาไว้ติดตัวติดกระเป๋าเงินจะดีมากๆเลยนะคะลูกค้าขา นี่ก็จะเป็นแมมมอสโอ้โหงา20,000 ปีอายุเป็นหมื่นๆปีเลยนะคะ เป็นงาแมมมอสคุณพี่ดูนะคะสวยมากๆเลยหายากมากชิ้นที่หนูถืออยู่เนี่ยเป็นงาแมมมอส หายากมากๆนะคะ สวยมากๆแล้วชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะลูกค้า ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ดูเนื้อคุณพี่ดูเนื้อ โอ้โหสวยมากๆมันเป็นสินค้าหายากนะอายุเป็นหมื่นๆปีเป็นงาช้างแมมมอสอายุเป็นหมื่นๆปีเลยค่ะลูกค้าค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นะคะและนี่เป็นพ่อพระพิฆเนศแกะสลักจากฟันกรามช้างค่ะ นะคะ เดี๋ยวอิงจะเปิดให้ดูทีละนิดใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นฟันกรามช้าง สวยมากๆเลยแกะสลักจากฟันกรามช้าง นะฟันกรามช้างนี่มีพุทธคุณที่ดีมากๆค่ะลูกค้าค่ะแม้กระทั่งตัวเองหญิงก็ใส่หญิงใส่ทั้งงาช้างหญิงใส่ทั้งฟันกรามช้างนะคะลูกค้าค่ะนี่ พ่อพระพิฆเนศก็คือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะลูกค้า แล้วมาดูสินค้าอื่นต่อสินค้าที่เราเอามาขายอยู่ข้างนอกนี้จะเป็นพวกกระดูกช้างกระดูกสัตว์ทั่วไปนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีสร้อยกะลานะเอาไว้แขวน แขวนพระ แขวนอะไรก็ได้ที่เราอยากแขวนนะคะลูกค้าขานี่ และมีรกช้างด้วยนะลูกค้า มีรกช้างที่ทำเป็นกรอบรูปไว้ตั้งด้วยนะคะเอาไว้เป็นถุงเงินถุงทองเอาไว้ที่บ้านจะเสริมเงินเสริมทองได้ดีเลยค่ะลูกค้าขา นี่นะคะร้านสิริพร นะเครื่องประดับนะเขาสัตว์และกระดูกสัตว์จากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านใดนะเข้ามาแล้วเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์หรือกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สิ่งที่หนูให้ดูอยู่ในขณะนี้นะคะ เขาเรียกว่าเชือกประกำเชือกประกำคล้องช้างนะอันนี้เป็นคล้องช้างสมัยโบราณเลยใช้งานแล้วจริงๆนะอันนี้ใช้เป็นของแท้นะจากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่หายากมากๆเลยนะเขาเอาไว้นะจับเงินจับทองดักทรัพย์นะ เป็นของดีของดีจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็จะมีสร้อยนะ เป็นสร้อยกะลาสร้อยเขาควายนะคะเขาสัตว์ต่างๆนะนี่สร้อยเขาควายเผือกนะคะ ลูกค้าที่หนูถืออยู่นะเป็นสร้อยเขาควายเผือกนะสวยมาก สวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ราคาหลักร้อยก็มีเส้นนี้อยู่ที่650 บาทนะ เส้นนี้เป็นเม็ดกะลานะทำมาจากเส้นกะลานะกะลา สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ
ไอ้ขาวๆนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกระดูกค่ะคุณอานะ โอ้นี่ก็มีแหวนนะคะ
กระดูก
แหวนขนหางช้าง
ค่ะ กระดูกช้างค่ะ
ทางร้านเราก็มีแหวนขนหางช้างจำหน่ายด้วยนะคะ
อันนี้กระดูกช้าง
เป็นเครื่องรางอย่างดีเลยนะคะ
เส้นเท่าไหร่
แล้วก็
เส้นละ 750 บาท
ถาดนี้นะคะถาดนี้ก็จะเป็นประหลัดขิกนะที่ทำมาจากจู่ช้าง นะที่ทำมาจากศิวลึงศิวลึงช้างนั่นเองประหลัดขิกศิวลึงช้างนะประหลัดขิกศิวลึงช้างนั่นเองนะ
กระดูกช้างเหรอ
ใช่ค่ะกระดูกช้าง
คะ คุณพี่ เป็นศิวลึงนะคะ เห็นชัดไหม
อันนี้มันยาวเท่ากันไม่เท่ากัน
องค์พระประธานนี้นะคะ เป็นงานหล่อเองนะคะองค์พระประธานนี้เป็นงานหล่อเองนะข้างในมวลสารนี้จะมีเศษงาช้าง แล้วก็มีขนหางช้างนะ เอาไว้บูชาแล้วจะดียิ่งนักเลยนะคะ ลูกค้า นี่หนูจะพามาดูงาแมมมอสสวยมากชิ้นนี้สวยงามแมมมอสงาเก่างาโบราณ ท่านใดสนใจนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0904232190 หรือจะเป็นเบอร์ 0836844788 นะคะ สินค้าที่ร้านค่อนข้างมีหลายชนิดเลยนะเป็นเครื่องรางของขลังจากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้า อยากให้ลูกค้ามาเลือกดูจังเลยนะ อยากให้ลูกค้ามาเลือกดูจังนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ มีสินค้าหลายแบบนะ นี่เป็นเขาควายนะ แล้วก็มีเยอะแยะมากเลยนะคะ คุณพี่ นะคะสอบถามราคาได้นะ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะ ที่ร้านสิริพรเครื่องประดับงาช้าง นะคะ ลูกค้าค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นเสือ
นี่นะตามป้ายเลยนะ ร้านสิริพร
คือ ไม่ใช่จากงาใช่ไหม
ร้านสิริพรเครื่องประดับนะคะเขาสัตว์และกระดูกสัตว์
มันเป็นกระดูกช้างเลย
กระดูกช้างที่ตายแล้วแล้วก็ฝังไว้
จากหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จนเขาเปื่อยจนเขาหลายปีแล้วเราก็ทำพิธีขุดเข้าไป
นะคะ ท่านใดที่ต้องการสินค้าท่านชิ้นไหน นะคะโทรมาสั่งได้ที่เบอร์ 3 2 1 9 0นะหรือจะเป็นเบอร์ 083 684 4788 นะทางร้านนะคะน้องหญิงเอง ยินดีต้อนรับพี่ๆนะคะ ถ้าท่านใดเข้าไปที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์หญิงก็อยู่ที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะยินดีให้บริการนะ บางทีถ้าตอบช้านะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าทางร้านเรานะแอดมินเราไม่ค่อยอยู่นะแล้วก็ต้องตอบเองขายเองอาจจะช้านิดนึงนะแต่ว่าช้าก็ชัวร์ช้าแต่ชัวร์นะคะ นะฝากติดตามด้วยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆคะทุก น้องหญิงยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้หญิงก็พาทางร้านนะออกมาจัดแสดงสินค้าอยู่ที่เมืองทองธานี ที่นี่ก็จะมีการ จัดแสดงสินค้านะจาก1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ก็คือสินค้าเครื่องรางของขลังเลยนะคะมาจากจังหวัดทุกจังหวัดนะของทั่วประเทศเลยทั้ง 77 จังหวัดนะคะ ก็มีของดีมาจัดแสดงให้พี่ๆดูถึงที่เลยที่เมืองทองธานีนะพี่ๆทุกคนที่มาอยู่ละแวกนี้อยู่ในบริเวณกรุงเทพหรือปริมณฑลก็เรียนเชิญเข้ามาดูสินค้าได้นะไม่ได้ว่ามีแต่สินค้าเครื่องรางของขลังอย่างเดียว ก็มีสินค้าผ้าไหมมีหลายอย่างมีทุกๆอย่างเลยนะ ที่เป็นงานฝีมืองาน handmade นะมีเพชรมีพลอย มีทองก็มีไข่มุกก็มีนะคะคุณพี่คะนี่นะเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆของหญิงนะคะ คนเยอะนะ งานจัดนะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 นะเดือนธันวาถึงวันที่ 26 ธันวานี้นะคะ เราจะมาที1ปีนะ ปีละ3ครั้งนั่นเองนะ หรือว่าติดโควิดก็จะเหลือแค่ปีละ1ครั้งนะคะ ลูกค้าขา มีหลายอย่างละร้านข้างหลังนี้ก็จะเป็นไข่มุกนะ รู้สึกว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 26 ธันวานะ จะเป็นวันสุดท้ายของการจัดแสดงสินค้าแล้วนะลูกค้าขายินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 090 423 2190 หรือจะเป็นเบอร์ 083 684 4788 นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่ดูจนจบนะคะ ขอบพระคุณมากฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ